กราบสวัสดีนะครับผมเพื่อน Free Fire ทุกท่านกันด้วยนะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านซีเลงสโตร์นะครับน้องๆซึ่งวันนี้นะทุกคนพี่ก็มีโค้ดมาแจกน้องๆกันอีกแล้วนะครับทุกคนใครที่อยากได้โค้ดนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะทุกคนพี่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไว้พี่ด้วยแล้วกันนะทุกคนสำหรับโค้ดวันนี้นะทุกคนจะมีโค้ดอะไรบ้างนะผมก็วันนี้เอามาให้ดูสักโค้ดนะทุกคนก็โค้ดแรกนะทุกคนก็จะเป็นโค้ดตรงนี้นะครับทุกคนนี่ฮะหนึ่งโค้ดนะครับแล้วก็จะมีหนึ่งโค้ดนะผมจะอยู่ตรงนี้เลยนะทุกคน สำหรับใครที่มองไม่เห็นโค้ดเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้แล้วกันนะทุกคน เอ้ยทุกคนนี่ครับทุกคนสำเร็จครับผมก็ตามนี้เลยนะทุกคน พี่ก็ได้เท่านี้เลยอ่ะทุกคน น้องๆได้เท่าไหร่กันบ้างช่วยกันคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะทุกคน เฮ้ย โอเคครับผมก็วันนี้มีเกมอะไรน่าเล่นบ้างนะผมก็จะมีเป็นวงล้อหมัดตึงนะครับ ก็จะมีหมัดไฟหมัดงูหมัดอัพเวลนะครับหมัดมังกรแล้วก็หมัดซาสึเกะนะครับ ทุกคนแล้วก็จะมีเป็นร้านค้าสุดแรงนะครับผมมีหัวข้าวหมวก F ไอดีเกงน้อยไอดีปักธงใหม่นะครับทุกคนแล้วก็จะมีไอดีเซตนารูโตะแล้วก็ปักธงสุดตึงด้วยนะครับทุกคนก็ตึงๆเลยนะทุกคน โอเคครับผมก็เดี๋ยววันนี้มาดู อันนี้นะครับทุกคน ก็จะมีเสื้อบอลไฟอ่าเซตจราชนนะครับผมมีแสงนักแข่งด้วยนะทุกคนแล้วก็จะมีหัวบาวันนะครับ มีวงล้อนะครับผมวงล้อหมัดตึงนะหมัดไฟหมัดงูหมัดอัพเวลนะครับหมัดมังกรหมัดซาสึเกะนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นวงล้อแสงอุตสาด้วยนะพี่ชุดโอโรจิมารุนะครับ ชุดอิทาจินะครับผมมีนาโตะนะครับ แล้วก็มาดาระ ชุดเทนโดเพนแล้วก็ชุดโอบิโตะนะครับ ทุกคน น้องๆชอบไหนน้องก็เล่นได้จับได้เลยนะทุกคน มาทุกคนเดี๋ยววันนี้นะทุกคนพี่ก็ จัดเป็นอะไรเดียวทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้พี่จัดเป็นกางเกงนอนนะครับ ทุกคน เพราะว่ามัน ยังอันนี้อยู่นะทุกคน โอเคสำเร็จครับ นี่ครับทุกคนมันก็จะขึ้นเข้ามาในหน้านี้นะทุกคน ก็มาเดี๋ยวเราเข้าไปดูรีวิวกันดีกว่าครับทุกคนว่ามันจะเป็นสักแค่ไหนนะทุกคนตามไปดูกันเลย โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ใน ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนก็จะเป็นนี่ครับทุกคนกางเกงนอนไซตามะนะครับ ทุกคนก็จะมีเสื้อนะครับผมเสื้อไฟนะทุกคนเป็นเสื้อ เสื้อแรง เอ เอส สองนะครับทุกคนมีกางเกงนอนไซตามะครับมีผ้าปิดปากลาวานะครับ ทุกคนแล้วก็มีปลาแบบ ซอมบี้นะทุกคนมีหัวขาวนะครับมีปืนอาร์เลเวลเจ็ดสองกระบอกนะครับผมเป็น เอ็ม แปด อาร์เลเวลเจ็ดนะครับทุกคนหนึ่งกระบอกนะครับ ทุกคนแล้วก็จะมีเป็น ซองยาวนะครับผมเป็นซองเขียวปลาดุกนะครับผมอัพเลเวลเจ็ดครับผมอีกหนึ่งกระบอกนะครับ ทุกคน คิดว่าตึงไหมทุกคนตึงปะ แล้วก็มีท่าทางอื่นๆอีกนะครับ ทุกคน โคตรเท่ครับทุกคนมีท่าผีด้วยนะครับ ทุกคนสำหรับพิกัดนะครับผมอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะทุกคนใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์ให้กดคำว่าล่าสุดนะครับ ทุกคนก็ จะเห็นคอมเมนต์นะครับ ทุกคนที่ว่ามันเออน่าเล่นมากทุกคน เออทุกคนคิดว่าคุ้มไหมครับ คอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะทุกคนสำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็ไปก่อนแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้บ๊ายบายครับทุกคน